เอาเสิร์ฟมาเสกเปิด เอาโยก ปักเข้าให้เอาโดนเข่าจ่าแฮกจ่าแฮกว่าไง เอามงมาโดนเกี่ยวหลังเท้าเสกสรรเอาโยกขึ้นไป ปาดไปเรียบร้อยโอ้โหนะครับ เอาเปิด เอาโยก เอามงมานะครับ โอ้โหยืนเตะแล้วครับ มาดูตะกร้อ เอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเอาจ่าแฮกมงเข้ามาโดนเกี่ยวอุ้ยนะครับ 3-0นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่จ่าแฮกมงมาเอาโดนเข่าเจ้าเสกเจ้าเสกว่าไงเจ้าเสกว่าไงปาดไปโอ้โห ปาดออกนะครับ 0-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นมาจ่าแฮกมงมา เอามงยอดเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่จ่าแฮกเอามงกลับมาเจ้าเสกสรรเอาวิ่งวิ่งถอยถอยถอยหลบหลบหลบยังอยู่เอาอีกก๊อกหนึ่งไม่หลบเอาแล้วโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเสกเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปปักเข้าให้เอาโดนเข่าจ่าแฮกอุ้ย 3-1นะครับ เอาจ่าแฮกยังเปิดได้อยู่เอายกขึ้นมาเอาจ่าแฮกสั้นแบ็กมาเอาเรียบร้อย เอาที่เสกสรรปักเข้าให้โอ้โหปักเข้าป่าเข้าดงแล้วครับโอ้โหปักออกท้ายสนาม อ้าวเจ้าเสกเตะออกเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่3-3 3-3นะครับ เอาม่วงมาโอ้โห เอาเจ้าเสกเปิดแตกเอาแล้วครับจ่าแฮก 4-3นะครับ เอาเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวครับเสกสรรทับทองนะครับ 3-4นะครับ เอาเจ้าเสกเอาโอ้ย 3-4เอาเปิด เอาโยกจ่าแฮกว่าไงเอามงมาเอาเจ้าเสกเกี่ยวได้เอาโยกขึ้นไปเจ้าเสกเฉียวไปโอ้ยตุยเข่าจ่าแฮกจ่าแฮกว่าไงเฉียวกลับคืนมาเรียบร้อยโอ้โหนะครับ 4-3 นะครับ เอ้า โอ้โหลูกลงนะครับเป็น 5-3 แล้วครับ เอาเสกเปิดดึงเอาอย่างอยู่ใน โอ้โหเตะได้อยู่นะครับ เอามงมาเรียบร้อย 5-3 ครับ 3-5เอาเจ้าเสกเสือไปจ่าแฮกเปิด เอายกขึ้นมาเอาจ่าแฮกมงเข้ามาเรียบร้อย เอาเสือมาเอาเสกเปิด เอายก เตะเข้าไป 6-3 นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเสกสรรเปิดหนึ่งยกสองเสกสรรโอ้โหเรียบร้อย 6-3 นะครับจ่าแฮกนำอยู่นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเสกเปิดได้อยู่เอายกเอาเจ้าเสกโอ้โหเอาแล้วไม่ข้าม เอาแล้วครับจ่าแฮกหนีไปเป็น7-3นะครับแล้วก็คู่นี้สรุปกันเตะที่เกม9นะครับ เอา นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาจ่าแฮกเปิดได้อยู่เอายกขึ้นมาเอาจ่าแฮกมงเข้ามา 7-3 นะครับ โอ้โหครับซัดเต็มข้อเลยครับเสกสรรทักทอง 7-4 นะครับ เอาจ่าแหกว่าไงเอาหมูมาเอาเสกสรรเปิดเขาได้เอายกปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก เอา เปิด เอายกขึ้นมาเอาโมงมา6-7นะครับ เอาเสือไป 7-6นะครับ เอาจ่าแฮกเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาจ่าแฮกมงเข้ามาเรียบร้อยนะครับ แต้มห่างกันแค่ไม่กี่แต้มนะครับแต่ก็คู่นี้เตะเกม9นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเข้าให้โอ้โห 6-7นะครับ เสือมาเอาเสกเปิดเอาเสกเปิดแตกโอ้โหยังได้อยู่เอาซันแบ็กเข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับ โอ้โหนะครับจ่าแฮกขึ้นท่านไปแล้วนะครับ8-6นะครับ จบเกมนะครับโอ้โหจ่าแฮกเอาชนะเสกสรรไปนะครับด้วยสกอร์9-6นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดของเบตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ